ข่าวว่าเคยไปฮ่องกงมาไปทำอะไรแล้วช่วยเล่าประสบการณ์ในการไปฮ่องกงให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่า ตอนไปฮ่องกงนะครับก็ พอดีว่าที่บ้านของคุณพ่อทำกิจการเกี่ยวกับ อ่าค้า วัสดุก่อสร้าง แล้วก็พวกปูนพวกอะไรแบบนี้ครับไม้เชอร่าอะไรอย่างนี้แล้วก็เหมือนว่าที่บ้านคุณที่บ้านคุณพ่อนี้เขาทำยอดของการขายไม้เชอร่าได้แล้วก็ได้ดีเขาก็เลย ให้ สิทธิในการไปเที่ยวได้หนึ่งที่นั่ง แล้วก็ตอนนั้นก็ยังอาที่ครอบครัวของพ่อก็ไม่มีใครว่างไปเลยก็เลยเสียดายมากก็เลยให้ผมไปคนเดียวก็แต่ว่าในการไปคนเดียวไม่ใช่เดินทางไปคนเดียวนะครับไปกับกรุ๊ปทัวร์ทีนึงแล้วผมก็เลย เออได้ตั๋วเครื่องบินฟรีไปเที่ยวก็โอเคก็เลยไม่เคยไปด้วยฮ่องกงนะครับก็เลยอ่า เอาตั๋ว ticket เนี่ยครับ ไปเที่ยวฮ่องกง ใช่ไปคนเดียวเลยไม่ไม่รู้จักใครเลยครับในกรุ๊ปทัวร์นั้น
แล้วสาวฮ่องกงเป็นไงบ้างคะ
สาวฮ่องกงก็ เออ ก็จะอาหมวยอาหมวยตีตีขาวๆน่ารักครับ
แล้วชอบผู้หญิงนิสัยยังไงคะ
ชอบผู้หญิงเอาใจใส่ครับผมชอบอ่าผู้หญิง ขี้อ้อนนิดนิดแล้วก็ เหมือนว่า ให้เวลาส่วนตัว ให้เวลาร่วมกันแบ่งเวลาอะไรอย่างนี้ร่วมกันได้ดีครับ
Hey, what happened?
Nope.
Surprise, motherfucker.
What the fuck?
Yahoo!
สัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย เฮีย วิ่ง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เป็นเฮียอะไรของมึงอะ
Oh no!